เรื่องราวของหนุมานกับนางเบญกายไม่ได้จบแค่การถูกจับได้ แต่กลับพลิกผันไปสู่เรื่องราวความรักอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากที่นางเบญกายคืนร่างเดิม และถูกหนุมานจับตัวกลับมาที่ค่ายพระราม พระรามโกรธมาก และมีรับสั่งให้ประหารชีวิตนางทันที แต่หนุมานได้ทูลขอชีวิตนางไว้ โดยให้เหตุผลว่า การที่นางเบญกายทำเช่นนี้ เป็นเพราะถูกทศกัณฐ์บังคับ ไม่ได้ทำด้วยความเต็มใจ และการประหารทูตหรือผู้ที่ทำตามคำสั่ง ถือเป็นสิ่งที่ไม่สมควร นอกจากนี้หนุมานยังชื่นชมในความงามและความสามารถของนางเบญกาย และได้แสดงความปรารถนาที่จะรับนางไว้เป็นภรรยาเสียเอง พระรามเห็นด้วยกับเหตุผลของหนุมาน จึงพระราชทานอภัยโทษและยกนางเบญกายให้เป็นภรรยาของหนุมานตามที่ขอ เหตุการณ์นี้ตามตัวบทรามเกียรติ์สะท้อนให้เห็นทั้งความมีเหตุผลของหนุมาน ความเมตตาของพระราม และขนบธรรมเนียมในวรรณคดีที่มักจะจบความขัดแย้งด้วยการเกี่ยวดองกันครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของตัวละคร ฝากกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ